เป็นนักกีฬาจังหวัดชลบุรีกับตะกร้อหญิงค่ะ
อยากจะวิ่งแข่งจังเลยจะ วิ่งเร็วขนาดไหนเนี่ย
เอ๊ะ มาราธอนกับวิ่ง800
อ๋อเอางี้ดีกว่าแข่งวิ่งแข่งกันถ้าเราชนะเธอเป็นแฟนเราแต่ถ้าเราแพ้เราเป็นแฟนเธอเอ้ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเห็นแต่เต้นไหมน้องคนนี้แบบ น่ารักจัดเลยเฮีย <laughs> น้องเขาอยู่เพชรบูรณ์นะครับทุกคนเพิ่งโสดซะด้วย ให้ IG ดีบอกว่าน่ารักด้วยจะแบ่งดีไหมนะ ขอคิดดูก่อนนะครับ <laughs> ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับก็ ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ เอาเหมือนเดิมดีกว่าขอ 10,000 วิวแล้วก็ 1,000 ไลค์นะครับถ้าเกิดถึงเดี๋ยวจะมาเปิดวาร์ปน้องให้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนก็โอเคอย่ารอช้าไปดูการจีบการม่อน้องเขาเลยว่าจะจีบติดหรือเปล่าครับทุกคนไป let's go
เนี่ยไม่กลาง
กลางเหนือตอนล่างกลางตอนบนอ่ะ
เหนือตอนล่างกลางตอนบนซะด้วยมันก็เพชรบูรณ์เหมือนกันนี่ว่า
เฮ้ยเฮ้ย เธอว่าเราอยู่จังหวัดหรือว่าเราอยู่จังหวัดอะไร
เอ้า ไม่รู้จังหวัดอะไร
กำแพงครับ
อ๋อ โอกาส
ไกลปะ
ไม่เคยย้ายไม่เคยย้ายไม่เคยย้าย
นี่นี่ <laughs> อันนี้ชื่อ
แอดเลย
อะไรนะครับ
แอดเลย
รับเลยเราก็รับเลยเหมือนกันแหละอันนี้ชื่ออะไรนะแบม
อายุเท่าไหร่
เราให้เธอถ่ายว่าเราเท่าไหร่
22
โหพี่อะสุดยอด
ถูก
ถูกต้องครับผมใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอันนี้อายุเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะครับ
18
โอ้ย9 20 21 22กูอยากมีแฟนเด็กกว่าสัก4 ปีเอ้ยไม่ใช่
เอออยากมีแฟนเป็นรุ่นพี่สัก4 ปีว่ะ
<laughs> ก็พอดีเลยนะครับผมโสดครับเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยจริงเปล่า เปล่า
KRAI_001 นะครับฟอร์มาครับผม
อยากแอดว่าเมียอยู่ข้างหลังหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่มีครับผม
No.
เดี๋ยวไปเอาIG ในแชทส่วนตัว
นี่ อันนี้อยู่บ้านนะอยู่บ้านใช่ไหมครับเนี่ย
เพิ่งเลิกเรียน
อ๋อ เบื่อไหมอยู่บ้านอะอยู่กับใครอะเบื่อปะ
พี่ชายยายพี่ชายยายพี่ชายยาย
อ๋ออ๋อเบื่อไหมครับผม
เบื่อ
มาอยู่ในใจเราได้ครับถ้าเบื่อที่นั่นแล้วเฮ้ย
กิมิโนโตะนิโกจิมะ
<laughs> ชอบจังเลยไอ้ท่อนตรงนี้ อันนี้เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับเนี่ย
วังพิกุลวิทยาคมค่ะ
อะไรนะครับ
วังพิกุลพิทยาคม
อ๋อเราจำชื่อโรงเรียนไว้ไงเผื่อเดี๋ยวเราจะไปหาไปรับเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราเผื่อไป ไม่จะไปพูดความในใจเพื่ออะไรวะเนี่ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
โต
เชดมันไปลงล็อกนี้ได้ยังไงเนี่ย
เอ้ยแม่ย้อยแม่ย้อย
ดีนะแค่แม่ย้อยนี่ไม่แม่ อันนี้เล่นกีฬาปะครับเนี่ย
เล่นค่ะ
เป็นเล่นกีฬาอะไรครับเนี่ย
เป็นนักกีฬาจังหวัดชลบุรีกับตะกร้อหญิงค่ะ
อยากจะวิ่งแข่งจังเลยจะ วิ่งเร็วขนาดไหนเนี่ยอืม
เอ๊ะ มาราธอนกับวิ่ง800
อ๋อเอางี้ดีกว่าแข่งวิ่งแข่งกันถ้าเราชนะเธอเป็นแฟนเราแต่ถ้าเราแพ้เราเป็นแฟนเธอเอ้ย เอ้ย
พี่ไม่โดน
มันดูแบบลำเอียงเกินไปปะ
ไม่เลยไม่เลยตกลงตกลง
เออเฮ้ยมันต้องอย่างนั้น
แข่งออนไลน์เลย
<laughs> แข่งออนไลน์เลยเหรอ
อันนี้คือ จัดแค้วไปเหรอ
อะไร
อุ้ยดัดฟัน
จัดแค้วแมน แมนครับผม เอ้ยไม่ใช่ จัดได้ประมาณ2 ปีแล้วครับผม
เจ็บไหม
ก็เจ็บนิดหน่อยครับผมแต่ถ้าโดนเธอทิ้งก็น่าจะเจ็บกว่านี้เฮ้ย
ไม่จริงค่ะไม่จริง
เชโต้เชโต้สาวเพชรบูรณ์รักเดียวไหมครับเนี่ย
รักเดียวค่ะรักเดียวค่ะรักเดียวค่ะ
君の虜になってしまえばきっと。
เฮ้ยแม่ ชอบจังเลย
เฮ้ยเดี๋ยวแบบตอนเชนนี่แบบรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกแบบพูดไม่ชัดครับผม
ใส่เชนอะเหรอ
ใช่ครับผม เอ้ยเอ้ยใช่แรกๆมันพูดไม่ค่อยชัดไงมันเจ็บปากไงกินอะไรไม่ค่อยได้
No.
มันดึงเหรอ
ครับผมปวดโคตรปวดเลยกัดเส้นมาม่ายังเจ็บเลย
ได้ใส่ใบไหมรู้จักใบไหม
ไม่เคยใส่ครับ
อืมนี่ใส่ทั้งปากเลย
อ้าวเหรอเป็นไงบ้างครับผม
เคี้ยวไม่ขาดเลย
อือหือแล้วพูดคำว่ารักชัดไหมครับตอนเนี้ย
รัก
อือหือชัดแจ๋วชัดแจ๋ว
ว่ะ
แม่
อันนี้คือคุยอย่างคนใช่ไหม
ไม่ครับผมเอาตรงๆถ้าเราจะคุยอย่างนี้เราจะคุยกับแบบ
เออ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 ไม่ครับไม่ครับไม่จริงครับ
คนที่เราชอบเอ้ยไม่ใช่คน อืม อย่าเพิ่งไปพูดอย่าเพิ่งไปพูดเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราชอบเขาจริงๆอย่าเพิ่งไปพูดเอ้ยไม่ใช่
ทำคืออ่ะ
อ๋อ ทำไมไม่มีหนุ่มจีบบ้างล่ะ
ไม่รู้
โง่จริงๆไอเด็กแถวนู้นมันโง่กันจังวะเนี่ย
อ๋อ เพิ่งโดนทิ้ง
อ๋อโอ้โหไอชั่วมึงทิ้งเขาได้ไงเนี่ยเอ้ยใช่เหรอ เดี๋ยว
โอ้
very good ไหม
เดี๋ยวได้พาหลังอยู่
แม่มึงนี่เฮ้ย เปลี่ยนจะกดไลค์ไปกดใจให้ได้ไหมครับผมเชดโดคิมิโนโตะคิมิโนโตะแล้ว ครับจุ๊บทีนึงที่รักเอ้ยไม่ใช่จุ๊บที่ อย่า ไม่ไปเรียกที่รักซะแล้ว
ทำอะไรอยู่
เราเหรอเรากำลังจะดูบอล มีชอบบ้างไหมฟุตบอลอะมีชอบปะ อ้าว
อันนี้คือเชียร์
อะไรนะครับ
อันนี้คือเชียร์ทีมอะไร
เรอัลมาดริดครับผม
อืมอันนี้ ไม่เชียร์อะไรเลย
อ้าวโอ้โหนึกว่าจะบอกแมนยูหรือว่าลิเวอร์พูลซะแล้ว
ก็เชียร์ลิเวอร์พูลแต่ว่าไม่ได้เชียร์แบบขนาดนั้นอะ
อ๋อถ้าเกิดเชียร์ลิเวอร์พูลเราจะไปเชียร์แมนยูไงไม่ใช่หรอ
อยากต่อยไง
อยากใส่เดี่ยวเอ้ยไม่ใช่อยากต่อยครับผมอยากต่อย
ก็เพิ่งเชียร์ไปเชียร์อาร์เจนตินากับฝรั่งเศสไง
โอ้โหชอบใครครับอาร์เจนตินาฝรั่งเศสอะ อาร์เจนโอ้โหเราเชียร์ฝรั่งเศสอ่ะดิ
แต่ก็แอบเชียร์เอ็มบัปเป้ตรงเอ้ย
เฮ้ยรู้จักเอ็มบัปเป้ด้วยเจตโต้
บังเอิญไปเห็นภาพแบบโอ้
โอ้ หมายถึงว่าภาพที่เอ็มบัปเป้วิ่งลากบอล
อืม
เออน่าจะใช่แหละน่าจะใช่แหละ
เจ็บ
อะไรนะครับ
สเต็ปพอดี
โอ้โหผิวเลยเชียว
โอ้โห อุบะอุบะอุบะ
ว้าว อันนี้เล่นทุกวันไหมครับเนี่ย
อืมโหลดมาเล่นตามเพื่อน
อ๋อโอ้โห โหลดมาปุ๊บเจอรักเลยปั๊บเอ้ยไม่ใช่โหลดมาปุ๊บเจอ
君の虜になってしまえばきっと。
ครับผม เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ใส่ชุดเหมือนจะไปเลยอ่ะ
หนาวครับผมกำแพงเพชรมันหนาวไง ก็อย่างนี้แหละคนโสดไม่มีใครกอดไงมันเลยหนาวไงอืม
นี่ก็โสดนี่ก็โสด
Come on come on baby come on เอ้ยไม่ใช่
ตัวใครเนี่ย
อะไรนะครับ
จะอยู่กับใคร
พ่อแม่น้อง ครับ แต่จะไปอยู่กับเธอแล้วอีกไม่กี่วันนี้แหละเดี๋ยวจะไปเอ้ย
อ้าว
เอ้ยไม่ใช่ จะไปเที่ยวกับเธอไปเที่ยวกับเธอ อืมทำไมเสียงเธอขาดขาดหายหายวะเนี่ย
เนี่ยไออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะภาพก็เริ่มกระตุกแล้วนะ
อ๋อกระตุกไหมครับ
นิดนึงนิดนึง
เน็ตไม่ดีเน็ตบ้านเธอดีไหมล่ะ
ไวไฟนะ
ดีไหมไฟฟ้าบ้านเธอ
ดี
โอเคครับผมเดี๋ยวไปบ้านเธอดีกว่าไปเล่น <laughs> อย่า อะไรนะครับ
ยอดยอดยอด
แน่นอนก็คนเป็นแฟนกันก็ต้องไปเล่นอยู่ด้วยกันใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่คน เราก็แบบคุยกันแล้วก็ต้องแบบไปแบบสานความสัมพันธ์ค่อยๆคุยกันไปเรื่อย
แบบนี้กับทุกคนเลย
ๆบ้าบอไม่ใช่เราเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วไง
เอาไปเลยครับ
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อครับหน้าตาเราไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นหรอก
เดี๋ยวทักไปเอา IG
อะไรนะครับ
เดี๋ยวทักไปเอา IG
ได้อยู่แล้วครับผม
ไปเจอกัน
โอเคครับบ๊ายบาย